สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 22 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้จะพาทุกคนไปชมน้ำป่านะครับที่ไหล มามากในรอบที่ 2 ของปีนะครับ นี่คือน้ำจากลำน้ำไพรนะครับ ซึ่งเมื่อคืนฝนก็ได้ตกมาพอสมควรนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังมานะครับ เกือบจะถึงท้องสะพานที่สูงเกือบ 5 เมตรนะครับ และก็น้ำก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะทะลักขึ้นฝั่งบ้างเป็นบางจุดนะครับ ที่อยู่ในที่ลุ่ม ทั้งหญ้าทั้งเศษไม้ต่างๆนะครับที่ไหลมาตามลำน้ำนะครับ นี่คือน้ำล้นตลิ่งขึ้นมาเป็นบางพื้นที่นะครับที่อยู่ติดกับแม่น้ำก็ท่วมถนนบางจุดนะครับที่ทำให้ขยะออกไปตันรูนะครับ ถนนข้ามบางจุดก็เป็นรูลอดของน้ำที่เล็กนะครับทำให้น้ำไม่สามารถไหลได้เต็มที่และก็ทะลักข้ามถนนนะครับ เพื่อไหลลงสู่แม่น้ำวังต่อไปนะครับ นี่เป็นรอบที่ 2 ของปีนะครับ ที่น้ำมาเยอะขนาดนี้วันนี้ก็มีให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ท้องฟ้ายังครึ้มเหมือนเดิมนะครับ คงจะตกไปอีกหลายวันนะครับ เนื่องจากเป็นฤดูฝนครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ